นี่ของมาส่งกองอยู่หลายวันแล้วนะคะ มาเราจะมาแกะกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเตรียมคลอด น้องแตงโมนะลูกเนาะ ของเตรียมคลอดเบบีเนี่ยเบบีใหญ่ๆอยู่ในท้องแม่
อันใหญ่มาก
ใช
ไม่ระวัง่ เดี๋ยวเราคัตเตอร์
ใหญ่ อันใหญ่มาก
เอ้ยแตงไทยหลบก่อนเร็วมันอันตรายแตงไทย
อันใหญ่มาก
อะไรเนี่ย
ใหญ่มากใหญ่มาก อะไร อันนี้เป็นอะไรคะ แกะเลยค่ะแกะทีเดียว
ขวดนมเด็กค่ะ
แตงไทยหลบ
แตงไทยหลบก่อนได้ไหมลูกเดี๋ยวมันโดนคัตเตอร์ แตงไทยเปิดช่องให้แม่หน่อยแตงกวาเป็นต่อสวัสดีค่ะพบกับช่อง
เอ
แตงไทยทำท่าช่องสิแตงไทยแตงไทย
โชเดค่ะ
Pentor and 2Tang ค่ะ
ไหนเนี่ย
ขวดนมแดง ใช่เป็นไทยอ่ะ
แตงไทยพูดสิ Pentor and 2Tang ค่ะ
เมตูเอโชเดค่ะ
อันนี้ขวดนม
อันนี้เป็นขวดนมเด็กแรกเกิดนะคะไหนเอามาดิเอามาให้แม่ดูสิ นี่ก็คือของเตรียมคลอดน้อง
พี่ต่ออยู่เป็นไกลตะกร้าสีเขียวน่ะ
หยิบกรรไกรในตะกร้าสีเขียว
อันนี้ไทย
ซื้อขวดหนึ่งแถมจุกนมอีกหนึ่งเนาะโอเค
ต่อไป
อะไรอ่ะแพ็คเด็ก
เอาผู้ใหญ่
ต่อไปแพมเพิร์สผู้ใหญ่อันนี้ของแม่เอาไว้ใช้หลังคลอด วาง วาง แตงไทยแม่ไม่อยากให้หนูอยู่ตรงนี้เลยกลัวโดนคัตเตอร์
ไม่ยังไม่ได้ใช้คัตเตอร์ ต่อไป
ต่อไป อะไรอะไอเพลงอะไรนะลูกที่มันร้องใน TikTok มันคืออะไรอะไรนะร้องสิ
มันคืออะไร มันคืออะไร
นี่
ร้องไม่เป็นจังหวะเลยอย่าจับปากสกปรกอย่ามือจับปากไหนแตงกวาร้องนี้อะไรคะ
<coughs> ชุดนอนปะ
ไหนเอาออกมาดูทีละ
มันคืออะไร
ตัวสิ มันคืออะไร
หอมว่ะ
ความสงสัย
<laughs>
ความสงสัย
นี่
ใช่
อันนี้เขาแบบว่าเหมือนแบบ
น้ำจุ๊บ
สุ่มมาให้เราเขาไม่ให้เราเลือก มีสีอะไรบ้างสีชมพูสีฟ้าสีเหลือง
กินน้ำจุ๊บ
อันนี้ซื้อแบบสุ่มนะ
กินน้ำจุ๊บ
3 ตัวเป็นชุดหมีพ่อเอาตรงท้ายมาดูหน่อยสิมันหมียังไงวะ อ๋อแบบ
โอ้ยพี่ตอ
นี่ท้ายอ๋อเป็นถุงเท้าแบบ
ทำไม่เป็นเหรอ
หมีเป็นชุดหมีไง
ทำไม่เป็นมาก
ไปต่อไป ผ้าอ้อม ผ้าเช็ดตัวออกมาสิจะต้องไปซักจะต้องแกะออกมาอยู่แล้ว อันนี้ผ้าเช็ดตัวน้องนะคะ อันนี้แม่เลือกลายเองค่ะเป็นผ้าสีขาวแล้วก็ลายยีราฟ
กล่องใหญ่เท่าตัวแม่เลย
นุ่มๆนี่สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ไม่ได้วะเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
แกะ
อ๋อรู้แล้ว
แตงไทยทำไมไอจังเลยอ่ะลูกถ้ายังไม่ดีขึ้นพรุ่งนี้ไม่ให้ไปโรงเรียนนะ อันนี้คืออะไรเด็กๆรู้ไหมให้ทายใครรู้
อะไรอ่ะ ที่นอนเด็กเหรอคะ
ไม่ใช่ที่นอน
ที่เราอาบน้ำ
ที่รองอาบน้ำเบบีแตงไทยก็เข้าไปนอนได้นะ
แต่ก็
ส่วนอ่างอาบน้ำไม่ต้องซื้อมีอยู่แล้วใช้อันเก่าแตงไทย
แพมเพิร์ส newborn
แพมเพิร์ส baby ค่ะแพมเพิร์ส newborn ก็คือของเด็กแรกเกิดค่ะ
ของใครอะไรของน้อง เป็นซองไม่มีเลยใช่ไหม
เป็นซองหมดแล้วเธอระวังลูกนะ
มาดิ เร็ว
แตงไทยอยากกินลูก
เร็วเร็ว
อันนี้ขวดของน้องวาง
อ่ะขวดนม
น้องอยากจับก็ให้น้องจับเถอะลูกไม่เป็นไรหรอกลูก น้องจะได้ไม่กวนพ่อเธอดูดิอะไรใบกำกับภาษีเหรอ
ไปเสร็จ
อันนี้ขวดนมไทย
ใบเสร็จและอะไร
ไทยลานู
เกี่ยวกับข้อแนะนำ
มีผ้าอ้อมนะคะเอาไว้แบบว่าใส่ให้น้องสลับกับแพมเพิร์สแล้วก็เช็ดนั่นนี่แล้วก็มีผ้าห่อตัวผ้าอ้อมก็ต้องแกะนะคะต้องซักค่ะ ส่วนน้ำยาซักผ้าซื้อมาแล้วน้ำยาซักผ้าเด็กอยู่หลังบ้าน
อะไรอ่ะ
ตีน ถุงตีนกับถุงมือ
ระวังมันหายนะน่ะ
ถุงตี
รองเท้า
เพื่อน
ผ้าห่อตัว
ไม่อยากเป็นเพื่อนหา
ค่ะลูก
พวกคุณใครคะ
พี่กวาช่วยพ่อแกะหน่อยเร็วจะได้เสร็จเร็วๆ
อันนี้อะไรเอ่ยผ้าห่อตัว
ผ้าห่อตัวมีหลายผืนอยู่ พอใช้เยอะ
โอ้อันนี้
อ่ะช่วยพ่อแกะหน่อยลูกช่วยพ่อแกะหน่อย เขาต้องเอาออกไปซัก
อันนี้
เยอะมาก อ่ะช่วยพ่อแกะหน่อยเร็วอันนี้เขาแถมมามั้งเนี่ย
ไม่อะไร
อ๋
<coughs> ไม่อาบน้ำ
อไม่ได้แถมแม่ซื้อมานี่แหละดีนี่น้ำยาอาบน้ำน้ำยาสระผมเด็กลูก
อันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
ชุดนอนค่ะ
ถุงเท้า
ชุดนอน
ชุดนอนโอเค
อะไรเอามาดู
ถุงเท้าค่ะมาเดี๋ยวพี่แกะให้
เอากระดาษออกลูก ช่วยกันแกะลูกแล้วเดี๋ยวช่วยกันเก็บขยะไปทิ้งด้วย ขยะเต็มเลยเนี่ย
ทำไมขนมันหลุดง่ายวะเนี่ย
มันเป็นขนสัตว์ไง มันเป็นขนปุยๆไง
ส่วน
เธอทำอะไรอ่ะ
มันมีแหลมๆนี่
เท้าอีกข้าง
เอาเหรอเอาออกด้วยนะเดี๋ยวลูกเจ็บ ไม้แขวนเสื้อมา
ไม่จะมือคนนี้
เอาทำไม
อะไรขาดเธอ
ไม่หมายถึง
ขนหลุดอะเหรอ
ขนมันหลุด
อ๋อมันต้องซักก่อนไงมันยังไม่ซัก อันนี้น่าจะเป็นผ้าห่อตัว ไหนแตงกวาแกะได้เป็นอะไร
เท้า
ถุงเท้าโอเค
อาซื้อ
ผมแกะโคตรยากเลย
เอ้ยระวังมันขาดนะ
ผ้าห่อตัว
ไม้แขวนเสื้อไม่เอาทิ้งเธอยังไม่แยกไม้แขวนเสื้อออกมาสิเอาไว้ใช้ขายของได้มีอีกอันนึง มีสองอัน เห็นมีสองอัน
อย่างเดียวไม่แล้ว
อันสุดท้ายแล้วค่ะ
เหรอ
อันนี้เอาไหม
ค่อยๆเอาออกนะลูก
โอ้ยดูเท้าอะไร
เออเดี๋ยวของน้องหาย
หนูต้องเอาออกฝั่งนี้สิลูก
มือ
มันจะได้ไม่ติดหู
มันนี่มันเรียนนี่แก่ยากมาพ่อแก่
อันนี้ผ้า
ผ้าห่อตัวน้องแล้วก็หมวก
อันนี้หมวกแล้วก็
เอาพลาสติกออกมาด้วยลูก เป็นไงเยอะไหมของน้องแตงโม
เยอะมากค่ะ
เยอะมากเลยครับ
ตอนของพวกเด็กก็เยอะอย่างเงี้ย
ตอนของพวกเองเด็กๆก็เยอะตอนไปพ่อมันมีงานแบบมหกรรมแบบสินค้าแม่และเด็กที่ไบเทคจำได้ไหมไม่ใช่เมกาไบเทคตอนแรกนึกว่าจะราคาถูกไปซื้อของให้ไทยไปไปมามาหมดเกือบหมื่นเลย
เมกะ ไอ้ใบเทค ไอ้ไทยไง
ไม่
ไม่ถูกเลยตอนแรกนึกว่าโอ้มันเป็นงานแม่และเด็กคงถูกแหละไม่ถูกอ่ะหมดเกือบหมื่น
ไม่ดีไอดีด้วย
ค่าของเตรียมคลอดพวกเองอ่ะทุกคนอ่ะ
อันนี้อะไรหลุดมาเนี่ยโบ
แต่เวลาแบบ
มา
แต่เวลาใครเกิดใหม่ก็ต้องซื้อของใหม่ให้ทุกรอบ
เอาวันนี้ ด้วยค่ะ
ได้ของใหม่ทุกคน
เอานี้ด้วย
แต่ว่าก็จะมีชุดเก่าๆของพี่กวาพี่ต่อเหลืออยู่ก็ให้น้องใส่ได้นะลูกนะ
ครับแล้วอีกกล่องนี่กล่อง
ใช่
ใหญ่มาก
ชุดใหม่ก็เอาไว้ใส่เที่ยว ชุดเก่าก็ไว้ใส่อยู่บ้าน
นี่ไง มาลงไทย
ใส่ได้ทั้งชุดใหม่ชุดเก่า
เมื่อกี้หนูเลี้ยงหัว
โตแล้วเองอะไม่เคยกินขวดนมเลยไทยเองรู้ไหม
เองกินนมแม่2 ปีอะแตงไทย
ไม่อยากกินนมไทย
<laughs> แล้วตอนนี้พอให้กินมันสายหัวมันไม่กิน
อันไม่อันนี้
ไม่ท่าของน้อง
เองไม่เคยดูดขวดอะแตงไทยเองดูดแต่นมจากเต้า
ซื้อมาให้เองเองก็ไม่เคยดูอ่ะ
ไม่เคยดื่มนม
โตแล้ว
ไอ้นี่กล่องใหญ่อะไรวะหนูไปหันพัดลมมาดิร้อนว่ะยุงกัด
โตแล้วใครเขากินกัน
ไม่อยากกิน
ไม่มีคนโตกินนะ
ไม่นี่ไง วัวนมไทย
เอาสายไอ้
ไทยโตยัง
ไม่มีวัวนมไทย
ดูขยะ
ของแตงโม
ดูโดนไหมคะแม่
ของไทยบ้าน
ยุงกัดแม่
ไม่
พี่ต่อทำการบ้านใกล้เสร็จยังลูก
แล้วมือ
อย่า
เอามือออกคัตเตอร์
เบอร์อะไร
กระดาษเปียก
อีกข้อเดียวก็เสร็จ
ใช่กระดาษเปียก
มันใส่มากล่องบึ้มหัว
ทำไมเขาใส่มากล่องใหญ่จัง
โอ้โหเยอะ
เอา ออกไว้ให้แตงไทยเป็นต่อแตงกวาใช้แล้วก็แตงโมก็ใช้ได้แล้วก็เอาไว้ขายด้วยอ่ะเด็กๆเอาไปจัดเรียงไว้ขายเอาออกมาไว้ใช้สัก2 อัน ที่เหลือเอาไปวางขายพอใช้หมดแล้วค่อยไปหยิบมา
อ่ะอย่าแกะอย่าแกะ
ไม่ห้ามแกะ
ห้ามแกะนะคะ
ไปเรียงวางขายให้แม่ตรงนู้น
ฝั่งนี้
อ่ะลากกล่องไปลากกล่องไป
มากันนะคะ
เยอะมาก
นี่เอามาขาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซัก
นี่หนูเอามาเรียงตรงนี้ลากกล่องมา ลากกล่องมา
จะให้
เธอลากกล่องมาให้มันหน่อย
เอาขวดระวังไว้นี่ลูก
อ่ะโอเคมานี่เรียงชั้นนี่เรียงสวยๆเอารองเท้าออก
เดี๋ยวไทยก็ใส่มือเลย
ครับ
รองเท้าเอาออกมาวางไว้ตรงนี้ลูกนี่วางไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่ะเรียงสวยๆนะ เป็นอะไร เธอลูกเป็นไร
นี่
เอาให้ลูก
เอาไหม เอาไหม เดี๋ยวล้างให้รอ
เองโตแล้วเองจะใช้ขวดนมทำไมเองกินนมกล่องแล้ว อ่ะแตงกวาจัดเลยลูกจัดใส่ชั้นสวยๆ
โตขนาดนี้แล้วยังมีมากินขวดนมบ้า
เอารองเท้าออก
รอเดี๋ยวล้างให้ก่อนรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาขยะตรงนี้ไปทิ้งให้แม่หน่อยนะ
ครับ
มันมาถึงตั้งนานแล้วเพิ่งจะว่างแกะเนาะ
ครับ
จัดสวยๆ แม่ว่าเรียงลายนี้ดีกว่า นี่ลายนี้ อ่ะจัด ช่วยกัน จัดของขาย ใช้ด้วยขายด้วย เขาเรียกว่ากระดาษเปียกนะลูกนะ
กระดาษเปียก
ครับ
ส่วนทิชชู่ก็อยู่
อ่ะเรียงชั้นสอง อ่ะให้น้องช่วยเรียงด้วยให้น้องทำด้วยน้องอยากทำอ่ะขยับกล่องไปให้น้องเข้าหน่อยอ่ะให้น้องไทยทำด้วยลูกน้องอยากทำ
ใครจะใส่อะไรเนี่ย น้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่าไหม
ไม่ยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยนั่นน่ะ
ล้างแล้ว มาล้างตั้งแต่แรกแล้วแล้วแค่ขวดมาล้างมาตั้งแต่แรกแล้วขวดน้ำเปล่า
ล้าง
ไทยมือ
เฉย ขวดมันไม่สกปรกเลย
โบไทยอย่างนี้
พ่อรู้ได้ไงว่าไม่สกปรก
ก็เราดูก่อนที่จะล้างไงข้างในขวดไม่มีซากอะไรเลย
แต่มันแช่น้ำอยู่นานมากเลยนะ
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำเลยเลยขวดเปล่า ขวดน้ำเปล่านะ
เหรอ อ่ะเสร็จยังลูก
จับเลย หมด
อ่ะเอามาวางไว้ตรงนู้นเลย
เดี๋ยวทำให้
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บขยะไปทิ้งให้แม่หน่อยนะ
ไทยโตยัง
เอาเฉพาะขยะไปทิ้งกล่องเอาไว้ขายได้นะลูก
โตแล้วกินขนม
โอเคขอบคุณมาก น้องมีขวดหนูก็งอแงอยากได้ขวดนมเหรอคะ แต่หนูโตแล้วนะคะลูกหนูจะดูดขวดนมทำไมคะ
ไม่ก็มีเนี่ย
ปกติยกน้ำกรอกปากอันนี้ทำเป็นอยากได้ขวดนมหนูเห็นน้องมีหนูก็เลยอยากมีเหรอ โอ้โหโอ้โห นี่ขวดแตงไทยอยู่นี่รอแม่ล้างให้ไปกินข้าวกันลูกกินข้าวก่อนค่อยทำการบ้านต่อไหนแม่ดูซิตัวร้อนหรือเปล่าพี่ต่อตัวลมลุมๆนะ ไอ้กว่าตัวลุมๆนะ
ไอไทยตัวลุม
ไอ้ไทยปกติ
ไอไทยตัวลุมลุมนะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนได้ทุกคนแหละแต่ต้องกินยาก่อนนอนก่อนไปแตงกวาไปหยิบเสื่อไปช่วยกันตักข้าวหยิบเสื่อไปเอาถ้วยมา2ถ้วยเดี๋ยวกินข้าวกัน แตงกวาไปหยิบเสื่อพี่ต่อไปตักข้าว
ข้าวกินด้วยไหมครับ
เธอกินข้าวไหม
ยัง
เขาไม่เคยกินข้าวพร้อมครอบครัวอยู่แล้วแหละ
เอามาเลยก็ ถ้วยใหญ่นะถ้วยใหญ่สองถ้วยนะ ตาดเอง
เยอะแตงไทยทำไมกินขนมเราไม่เก็บเนี่ยเดี๋ยวมดก็ขึ้นชุดน้องหรอก ของเยอะมาก เดี๋ยวต้องซักก่อนยังไม่ได้ซักเลย